ผมกลัวว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นแค่การเล่นละครว่าจะมีการออกหมายจับแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยก็จะไม่มีการออกหมายจับ แล้วจะกลายเป็นว่าใช้กลไกตรงนี้ในการฟอกขาวให้กับหม่อง ชิต ตู ซึ่งมีความสัมพันธ์นะครับกับหลายคนนะครับในประเทศของเรา โดยที่หลายๆคนที่ว่าเนี่ยนะครับก็มี อำนาจอิทธิพลนะครับของของสังคมไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ คือประเด็นแรกเนาะประเด็นแรกผมเอางี้ก่อน คือฝ่ายค้านคงไม่ได้มีอำนาจไปออกหมายจับอะไรได้นะฮะ เอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือ ดี เอส ไอ อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นกลไกของฝ่ายบริหาร หน้าที่ฝ่ายค้านก็คือเราให้ข้อเสนอแนะ ให้คำแนะนำให้ข้อมูลตรวจสอบนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปดำเนินการ ด้วยตัวเองถึงแม้อยากจะทำเนี่ยก็ทำไม่ได้หรอก อันนี้ก็คงเป็นความเข้าใจผิดนะครับซึ่งก็โอเคไม่แปลกเพราะว่าหม่อง ชิต ตูก็ก็ไม่ได้เป็นคนไทยนะฮะ แต่ว่าในเรื่องของ ความสัมพันธ์ว่าตัวหม่อง ชิต ตูเป็นใครเกี่ยวข้องกับ ความเทาระดับไหนหรือจะดำหรือยังไงเนี่ย ผมคิดว่าคำตอบเนี่ย มันอยู่ได้อยู่ สองสาม อย่าง อย่างแรกเลยนะครับถ้าเราไปดูเนี่ยผมก็พูดไปหลายครั้งว่ามันมีการคว่ำบาตรจากหลากหลายประเทศ หลายประเทศเขาก็มี ความน่าเชื่อถือในเรื่องของ rule of law หลักนิติธรรมหลักนิติรัฐ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆเขาจะไปคว่ำบาตรหม่อง ชิต ตูกันแบบมั่วๆซั่วๆอยู่แล้ว อย่างที่สองนะครับผมก็ต้องบอกว่าจริงๆข้อมูลของฝ่ายความมั่นคงเองก็มีนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยเท่าที่ผมทราบฝ่ายความมั่นคงเขาก็ไม่ได้จะเอาข้อมูลชุดใหม่ด้วยซ้ำเขาจะเอาข้อมูลชุดเดิมที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับ อันที่สามเนี่ยมันก็จะมีตัวละครที่เกี่ยวกันกับหม่อง ชิต ตูก็คือเสือจื้อเจียง เสือจื้อเจียงปัจจุบันเนี่ยถูกจับกุมอยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีแววว่าจะส่งตัวให้กับทางการจีน ประเด็นก็คือว่าถ้าถ้าไปดูใน Facebook ของผมเนี่ยผมก็โพสต์รูปความเกี่ยวพันนะครับว่าหม่องชุดหม่อง ชิต ตูเนี่ยมีความเกี่ยวพันกับเสือจื้อเจียงอย่างไร แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหม่อง ชิต ตูไม่ได้อยู่ในฐานะของการแค่ผู้ให้เช่าเท่านั้น แต่ยังเป็นหุ้นส่วนรายสำคัญนะครับกับเสือจื้อเจียงในการทำชเวโกโกขึ้นมาซึ่งชเวชเวโกโกตอนนี้ มันก็มีบทบาทสำคัญคือเป็นแหล่ง call center ที่มีขนาดใหญ่มากมีพื้นที่ขนาดใหญ่นับเป็นหมื่นหมื่นไร่นะฮะ มีคนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับชเวโกโกเนี่ยอาจจะนับแสนคนด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าหม่อง ชิต ตูเนี่ยคืออาชญากรรายสำคัญคืออาชญากรที่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องจัดการ คำถามที่สำคัญคือทำไมหมายจับเนี่ยมันถึงออกมาช้าเหลือเกินนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้ความเป็นน่าเป็นห่วงก็คือผมกลัวว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นแค่การเล่นละครว่าจะมีการออกหมายจับแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยก็จะไม่มีการออกหมายจับแล้วจะกลายเป็นว่าใช้กลไกตรงนี้ในการฟอกขาวให้กับหม่อง ชิต ตู ซึ่งมีความสัมพันธ์นะครับกับหลายคนนะครับในประเทศของเราโดยที่หลายๆคนที่ว่าเนี่ยนะครับก็มี อำนาจอิทธิพลนะครับของของสังคมไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วผมก็คงให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าหม่อง ชิต ตูเนี่ยมีธุรกิจหลายอย่างนะครับมีทั้งปั๊มน้ำมันมีผับบาร์นะครับอยู่ในฝั่งแม่สอดนะครับมีบ้าน นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีการดำเนินการกับหม่อง ชิต ตูเนี่ยนะครับถ้ามันมีเรื่องของการค้ามนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การยึดทรัพย์ในข้อหาการฟอกเงินได้ด้วยนะครับ
ที่ผ่าน หม่อง ชิต ตู่พยายามบอกว่าช่องทางที่มามาจากไทย
ขอขออีกรอบให้ดังนิดหนึ่งฮะ
หม่อง ชิต ตู่ที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ยเป็นการเปิดอย่างเป็นทางการครั้งแรกว่าใช้คำพูดว่ามาจากไทยทุกอย่างมาจากไทยว่าจะเป็นวีซ่าหรือกระบวนการช่องทางธรรมชาติเขาพยายามที่จะสกัดกั้นแล้วไปไม่ได้ อันนี้คือมันเป็นการโบยความผิดมาที่รัฐบาลไทยใช่ไหม
ก็ใช่ก็ชัดเจนว่าเขาโยนว่ามันเป็นเรื่องของประเทศไทยคือความเทาเนี่ยความ dark ความสกปรกเหล่านี้ ชัดเจนว่าหม่อง ชิต ตูเนี่ยโยนมาจากมาให้ประเทศไทยเขาถือว่ามันเป็นเรื่องของความหละหลวมของประเทศไทยเสียเองนะครับถามว่าสิ่งที่หม่อง ชิต ตูพูดมาผิดไหมไม่ผิด ผมก็ยอมรับว่าประเทศไทยของเรามีปัญหาเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย ผมยอมรับว่าประเทศไทยของเรามีปัญหาในเรื่องของการคอร์รัปชัน แต่ว่าความ dark ความเทาความสกปรกของเจ้าหน้าที่ของรัฐไทยเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าหม่อง ชิต ตูเนี่ยจะกลายเป็นคนที่สะอาดจะกลายเป็นคนที่บริสุทธิ์จะกลายเป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาเลย เรื่องนี้มันก็คงต้องดำเนินการไปพร้อมๆกันนะครับผมก็ยืนยันว่าจริงๆเนี่ยหน่วยงานรัฐของเราเนี่ยนะครับมีข้อมูล ว่าใครเนี่ยเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างแต่มันอยู่ที่มันจะมีการขยายผลอยู่ที่มันจะมีการดำเนินการจัดการหรือเปล่าผมชี้เป้านะครับไปยัง พลตำรวจตรีต่อเต่านะครับไปแล้วแล้วก็มีการตั้งกรรมการสอบแล้วก็ไม่รู้ว่ามีการขยายผลมากน้อยแค่ไหน แต่วันนี้เนี่ยผมอยากจะขีดเส้นใต้ชัดๆว่าตอนนี้เราต้องมีการดำเนินออกหมายจับกับหม่อง ชิต ตู นะครับเพื่อที่จะได้มีการขยายผลต่อๆไป และผมก็ให้ข้อมูลกับพี่น้องสื่อมวลชนเอาไว้ตรงนี้ว่าหม่อง ชิต ตูคนนี้นะครับเขาไม่ยอมถูกจับอยู่คนเดียวแน่นอน จะต้องมีการซัดทอดนะครับไปยังอีกหลายๆคนซึ่งเรื่องนี้แหละที่อาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญที่จะทำให้การออกหมายจับเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นได้โดยง่ายนะครับ
เท่าที่พี่โรมทราบนี่เจ้าหน้าที่ไทยที่อาจหม่อง ชิต ตู่มีความลับไหมเนี่ยครับ มีไหมครับ
โอ้ย ต้องใช้กี่มือ ผมว่าเยอะ ผมว่าคือต้องต้องบอกว่ามันมันผ่านกันมาเป็นเวลาหลายปีด้วยเนาะของชิตตูเขาอยู่กันในอำนาจเนี่ย คือมันก็เขาก็คงจ่ายทุกระดับประทับใจ เยอะมากแล้วก็ไม่ใช่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับจ่ายกันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าสื่อมวลชนบางสำนักก็ทราบใช่ไหมครับว่า ผมเข้าใจว่าแม้กระทั่งแบบเมื่อวานเนี่ยก็มีการไป สำรวจจุดต่างๆเนี่ย เท่าที่ผมทราบก็คือมีการลักลอบในเรื่องของการขนแก๊สขนอะไรกันด้วยเนี่ยนะครับเหล่านี้นะครับมันก็เกี่ยวข้องกับความบกพร่องของเจ้าหน้าที่รัฐของประเทศไทยด้วย ดังนั้นเนี่ยทั้งหม่อง ชิต ตูทั้งโกไซ นะครับแล้วก็แกนนำของ บี จี เอฟ รวมถึง ดี เค บี เอ ในกลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ล้วนแต่เกี่ยวพันกับการจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่รัฐไทยทั้งสิ้นครับ
หลังจากนี้เหยื่อจะปล่อยมาแต่ว่าหลิวหลังที่หลิวจงอีหลิวจงอี้มาเนี่ยครับเขาก็จะมารับบินตรงจากไทยกลับไปที่จีนมาตรการการรองรับเหยื่อพวกนี้ครับตมมันจะ
คือคือเรื่องนี้เนี่ยผมก็อยากจะถามไปถึงท่านภูมิธรรมเนาะ ผมอยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนลองฟังให้ดีเพราะมันจะซับซ้อนนิดนึง คือผมทราบดี ว่าเมื่อเหยื่อถูกส่งมาที่ประเทศไทยเนี่ยจำนวนมันเยอะ มันต้องมีสถานที่ มันต้องมีอาหาร มันต้องมีการดูแลหลากหลายอย่าง แต่คำถามที่สำคัญสำหรับผมเลยเนี่ย ว่าการที่มันมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ย แลกมากับการที่เราจะขยายผลได้ว่า ทุนจีนเทามีชื่ออะไรบ้าง การขยายผลโดยการดูโทรศัพท์ว่า องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติตรงนี้ทำงานอย่างไรบ้าง การขยายผลที่อาจจะรวมไปถึงไทยเทาเนี่ยถึงความเชื่อมโยงต่างๆเนี่ย ข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์หรือไม่ ถ้าท่านคิดว่าการทลายไทยเทาการจัดการกับองค์กรข้ามชาติ มีความสำคัญอย่างยิ่ง ผมคิดว่าการเอาพวกเขาเข้ามาสู่กระบวนการที่เรียกว่าการคัดแยกเหยื่อและอาชญากรเนี่ย มีความจำเป็น เพราะถ้าเกิดวันนี้เนี่ย นะครับ ปรากฏว่าเราปล่อยให้เขากลับประเทศไป แล้วถ้าเกิดว่าประเทศต้นทางตรงนั้นนะครับเขาไม่มีการดำเนินการอะไรอย่างเป็นรูปธรรม คำถามสำคัญก็คือถ้าวันข้างหน้าเขากลับมาก่ออาชญากรรมอีกครั้งในประเทศไทยเนี่ย คุ้มหรือเปล่าและใครรับผิดชอบ ผมคิดว่านี่คือสิ่งสำคัญที่ ท่านภูมิธรรมเนี่ย ต้องให้ความมั่นใจกับสังคม ว่าการปล่อยพวกเขากลับไปที่ต่างๆและหากไม่มีการดำเนินการเนี่ยอย่างจริงจังเนี่ย คุ้มไหมสำหรับประเทศไทย ผมคิดว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ประเทศไทยเนี่ยต้องมีข้อมูลเหล่านี้ ผมทราบดีว่ามันคงต้องใช้ทรัพยากรมันคงต้อง มีในเรื่องของการจัดการเข้ามาและจำนวนมันเยอะแต่วันนี้ประเทศไทยต้องรู้ สมช.ต้องรู้ตำรวจต้องรู้ว่าจีนเทามีชื่อว่าอะไรไทยเทามีชื่ออะไร ถ้าเราไม่รู้ในเรื่องเหล่านี้แสดงว่าเรากำลังปล่อยอาชญากรกลับบ้านและรอวันที่เขาจะกลับมาทำผิดซ้ำในประเทศไทยของเราอีกครั้ง โอเคนะครับ
จากที่ตัวของรัฐมนตรี จากจีนนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนบอกว่าจะ รับเพื่อนร่วมชาวจีนกลับในช่วงปลายเดือนนี้นะฮะก็กำลังการเองจะต้องมีการลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์ด้วยไหมครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นคงในประเทศ
เดี๋ยวคงดูอีกครั้งฮะคงดูอีกครั้งตอนนี้ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันมีเยอะมาก แล้วมันมีหลากหลายมิติ ก็ต้องยอมรับว่าบางมิติเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่มันเป็นผลประโยชน์ของประเทศไทยเพียงอย่างเดียว บางส่วนก็อาจจะไม่ใช่ผลประโยชน์ของจีนผมยกตัวอย่างนะครับจีนก็คงไม่ได้มาสนใจในเรื่องของการปราบไทยเทา นะครับเขาก็ถือว่าเป็นเรื่องของประเทศไทย วันนี้เขาอาจจะสนใจแค่การปกป้องคนของเขาแต่การปกป้องคนของเขาไม่ได้หมายความว่า คนที่ เขาจัดการไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะถูกจัดการทุกคนและไอ้พวกนี้ไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยมันอาจจะยังก่อกรรมทำเข็ญกับคนไทยต่อไปได้ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้อง ดำเนินการในส่วนของเราต่อไปซึ่ง บางครั้งเดี๋ยวผมคงคงต้องไปดูนะครับว่าอะไรที่ร่วมกันได้คงต้องร่วมแต่ว่าอะไรที่ที่อาจจะต้องแยกกันก็คงต้องแยกกันนะครับ
เรื่องยิวที่เรื่อง
อิสราเอลครับ
ที่เป็นประเด็นในโซเชียลเรื่องของพระอิสราเอลมาอยู่ที่อำเภอปายครับแล้วก็มีการแบบทำโบสถ์ในร้านอาหาร
ครับ
มันจะกระทบความมั่นคงยังไงไหมครับ
คงต้องไปดูผมไม่อยากจะรีบสรุปนะครับแต่ว่าเบื้องต้นได้รับการร้องเรียนนะครับเป็นสสปิยรัตน์จงเทพนะฮะก็ร้องเรียน เอ่อเข้ามาที่กรรมาธิการความมั่นคงแล้วนะครับว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้น แล้วก็ทีมงานต่างๆนะครับเข้าใจว่ามันก็คงมีการร้องเรียนต่อมาจากประชาชนในพื้นที่นะครับเดี๋ยวคงต้องไปดูในรายละเอียดว่ามันมีรายละเอียดอย่างไรนะครับแต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่า ปัญหาเรื่องนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับจะเป็นที่ปายที่ภูเก็ตที่พัทยาที่เชียงใหม่เนี่ย คือถามว่าปัญหาเรื่องนักท่องเที่ยวกร่างเนี่ยนะครับมันมีมันมีไหมมันมี แต่ถามว่าที่มันกร่างได้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรมันเกิดจากการที่มันมีเจ้าหน้าที่รัฐของไทยเนี่ย ไปให้ท้ายหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องไปดูในต้นตอถ้าสุดท้ายนะครับ มัน ปรากฏว่ามันมีหลักฐานที่เชื่อได้ว่าเจ้าหน้าที่รัฐของไทยเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยเรื่องนี้เราก็ต้องเอาผิด นะครับผมคิดว่าส่วนส่วนตัวนะครับ แล้วผมก็คิดว่าหลายคนในประเทศในประเทศของเราที่มีประสบการณ์ในการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยปกติแล้วโดยทั่วไปการไปเยือนประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ย ไอ้ประเภทของการไปกร่างอยู่เหนือกฎหมายทำตัวคิดว่าไม่มีใครทำอะไรได้เนี่ยโดยทั่วไปมันมันมักจะไม่ค่อยเกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นยังไงแล้วใครจะมาช่วยเราหากว่ามันมีการจับกุมหรือดำเนินคดีดังนั้นโดยทั่วไปเนี่ย มันควรจะเป็นคือนักท่องเที่ยวควรจะสำรวมกิริยานะครับแล้วก็มารยาททุกๆอย่างเนี่ยในประเทศที่ตัวเองเอ่อไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้มีถิ่นกำเนิดตรงนั้น แต่ทีนี้เมื่อมันกลายเป็นว่ามันมันมีพฤติกรรมกร่างมันมีพฤติกรรมนอกกฎหมายเนี่ยมันก็ต้องตั้งคำถามว่าแล้วกฎหมายของเราเนี่ยนะครับมันมีการบังคับใช้อย่างจริงจังมากน้อยแค่ไหนซึ่งเรื่องนี้คงต้องไปดูรายละเอียดว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐมาเกี่ยวข้องกับการให้ท้ายอะไรหรือไม่นะครับแต่ว่าวันนี้เราได้รับการร้องเรียนเดี๋ยวคงต้องไปดูกันต่อไปนะครับ
เอามาที่ทางด้านของหมายจับของชิตูหน่อยค่ะว่าเมื่อวานทางด้านของรัฐมนตรีอ่าพอคดีค้ามนุษย์กับ
ครับ
ดี เอส ไอ มีการประชุมกันได้มีข้อสรุปในการออกหมายจับอะค่ะก็เห็นบอกว่าเอ่อเป็นรายงานข่าวว่ามีอีกห้าคนที่เป็นคนไทยที่เป็นตัวประกันของ หม่อง ชิต ตูที่ค้ามนุษย์ อินเดียค่ะอันนี้พอมีข้อสรุปแล้วไหมคะ
ก็อยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูลผมอาจจะพูดไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่ผมยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าเจ้าหน้าที่รัฐของเราเนี่ยมีข้อมูลทุกอย่าง อยู่ที่จะทำหรือเปล่า วันนี้ขออย่างเดียวอย่าให้มันเป็นการฟอกขาวช่วยเหลือกันนะครับเรื่องนี้สำคัญนะครับผมก็ฝากไปถึงท่านทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมด้วยว่าอย่าปล่อยให้เรื่องนี้นะครับทำให้คนสูญเสียความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรมนะครับ
แล้วคนแซวว่าเครดิตเรื่องของการปราบทุนจีนเนี่ย มันเป็นของรัฐบาลหรือเป็นของตัวพรรคประชาชน
เออผมไม่ได้มองเรื่องนั้นนะครับจะเป็นของใครก็แล้วแต่ใครอยากจะเคลมเครดิตอะไรก็แล้วแต่ผมสนใจแค่อย่างเดียวก็คือวันนี้ต้องปราบในเรื่องของทุนสีเทาเราต้องปราบในเรื่องของ call center เรื่องนี้ทำร้ายคนไทยทุกคนไม่ว่าคุณจะมีอุดมการณ์ความเชื่อทางการเมืองอย่างไรนะครับปัญหา call center ปัญหาเรื่อง การหลอกลวงพวกนี้เนี่ยเป็นปัญหาร่วมที่เกิดขึ้นกับทุกคนดังนั้นเนี่ยเราควรจะร่วมแรงร่วมใจในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเด็ดขาดนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube matichon TV ด้วยนะครับ